สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน มาพ้อกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงคือเก่าเนาะพี่น้อง มา มื้อนี้สิพาไปเบิ่งประกอบเครื่องแปลงไฟฟ้าว่าซั่น นี่อุปกรณ์มันพี่น้อง เดี๋ยวจะประกอบเข้าตู้พี่น้อง มีหลายชิ้นอยู่อุปกรณ์ นะฮะ ชิ้นไผชิ้นมันพี่น้อง อันนี้คือตู้มัน ว่างเปล่า เดี๋ยวขั้นตอนแรกสิเอาตัวใดลงก่อนวะ เบิ่ง สิพามั่วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งไปพร้อมๆ กัน ว่าจะถืกหรือบ่ถืกเนาะพี่น้อง เอานี่ลงก่อน ตามขั้นตอนพี่น้อง ลองเบิ่ง ลองผิดลองถืกเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นคือกัน ไขควง เอาน็อตมาจับ หลายขั้นหลายตอนเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ยากคือกันเลยเนี่ย ขั้นตอนที่ 1 เอาแผงวงจรลงไป หนาวหมดแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ย หม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เวียกงานประจำก็คือตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ จังซี่แหละ ลุ้นๆ พี่น้อง วันสิลุกเป็นไฟอยู่บ่ ลุ้นไปพร้อมกัน ยาวๆ ไปเลย นี่ ชิ้นแรก ขั้นตอนที่แรก ขั้นตอนที่ 2 ตัวนี้ลงไป ເປັນສະແຕນເລດ ມັນບໍ່ຕິດໃນໄຂຄວງ. ຮຽບຮ້ອຍ ເອົາອັນນີ້ມາຕິດ. ນີ້ ປະມານນີ້ ຂັ້ນຕອນທີສອງ ເຫັນບໍ່? ນີ້ ເອົາແຜງອັນນີ້ມາໃສ່. ຕ້ອງໃສ່ສີມືຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງ ມັນເຖິງຈະເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງ. ນີ້ອາຈານກໍນັ່ງປະກອບຕູ້ຢູ່ຂ້າງໆ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເດີ.
ເຫັນມັນເລີຍ.
ເພາະວ່າເຮັດງານຄົນລະໜ້າທີ່ພີ່ນ້ອງ. ອາຈານກໍຊິເຂົ້າພວກຄອນໂທນ ພວກໄວສາຍຄອນໂທນ ສ່ວນບ່າວທອງນີ້ກໍຊິປະກອບພວກແຜງ ເຂົ້າກ່ອງມັນນີ້ແຫຼະ ຈັກເຂົາເອີ້ນຫຍັງບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ເອີ້ນໄປມົ້ວນີ້ແຫຼະ. ກ່ອງ ປະກອບເປັນຊິ້ນຂອງໝໍ້ແປງເນາະ ໝໍ້ແປງໄຟ. ນີ້ ໜ້າຕາຈະເປັນປະມານນີ້. ມາທີ່ນີ້ກໍຊິເອົາຕົວນີ້ລົງ. ອັນນີ້ຄືຖານ ຖານບົນ.
เห็นว่าจังซี่นี่ก็ยากคือกันเด้พี่น้อง มาต่อบ่ถืกก็บูมโลดเด้เนี่ย ไฟขึ้นโลดเด้เนี่ย เสียหาย เบิ่งกันไปยาวๆ พี่น้อง เพราะว่าเว้าบ่ค่อยเก่งดอก จักสิเว้าหยังดี ให้ภาพมันบรรยายเอาพี่น้องเอ้ย นี่ ประมาณนี้ มันมีเป็นขั้นเป็นขั้นเลยพี่น้อง ตัวนี้ก็ใส่แผงคอนโทรล แผงสั่งงานให้ตัวนี้ หัวใจหลัก ใส่ไป นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้คือสาย เป็นอันเรียบร้อย ก็ใส่ฝาปิด ฝา จึก เรียบร้อยเนาะ ໄວສົມຄວນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແປັບໆໆ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ຮະ? ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເປັນອັນແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເສັດສົມບູນ ພ້ອມໃຊ້ງານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຊ່ວຍກົດໄລ ກົດ Subscribe ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈດ້ວຍເດີພີ່ນ້ອງ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນສິ່ງໜຶ່ງກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເພື່ອບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆເນາະ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ ພົບກັນໃໝ່ເນາະ ຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.